เพราะวิทยาศาสตร์ทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มาร่วมกันค้นหาคำตอบและสนุกกับเรื่องราวในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณดวงเดือน
สวัสดีค่ะคุณสุภพรค่ะวันนี้รายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ของเราเนี่ยก็อยากจะมาแนะนำคุณผู้ฟังนะคะให้รับประทานแมลงกัน
ซึ่งแมลงนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
มีทั้งที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้ด้วย
ค่ะแต่ว่าที่มาเรื่องนี้เพราะว่าคือเมื่อเร็วๆนี้ค่ะคุณสุภพรคะทางองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือที่เขาเรียกกันย่อๆว่า FAO เราเคยได้ยินนะเขาได้เปิดเผยที่สำนักงานใหญ่ในกรุงโรมนะคะของอิตาลีระบุว่าอาวุธลับที่สามารถจะช่วยให้ประชากรโลกเนี่ยได้หลุดพ้นจากภาวะอดอยากขาดอาหารเนี่ยให้หันมาบริโภคแมลงค่ะซึ่งจะเป็นทางออกของมนุษยชาตินะคะพร้อมกับแนะนำว่ายำไข่มดแดงเนี่ยเป็นสุดยอดเมนูจากไทยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในรายการอาหารที่ทรงคุณค่า
น่าจะมีโปรตีนสูงนะคะ
ใช่ค่ะที่อาจจะช่วยประชากรเนี่ยให้พ้นจากการอดอาหารได้นะคะจากข้อมูลของ FAO นะคะหรือว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติก็บอกว่าการกินแมลงเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่แต่อย่างใดเพราะว่าในทุกวันนี้ค่ะคุณสพรมีผู้คนกว่า 2,000 ล้านคนในเอเชียแอฟริกาแล้วก็ละตินอเมริกาที่บริโภคแมลงเป็นอาหารอยู่แล้วนะคะขณะเดียวกันผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างยืนยันกันนะคะว่าแมลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารไม่ต่างจากแหล่งโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ทั่วไปนะคะแต่ในทางกลับกันนั้นแมลงกลับมีปริมาณไขมันน้อยกว่าซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะคะแล้วก็ลดอัตราการเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆผลการศึกษาล่าสุดนะคะก็ยังมีการยืนยันว่าบนโลกของเราเนี้ยมีสายพันธุ์แมลงเนี่ยมากกว่า 1,900 ชนิดนะคะหรือว่าจริงๆแล้วมีประมาณสัก 800,000 กว่าชนิดนะคะ
โอ้โหเยอะมากเลย
ค่ะที่มนุษย์สามารถจะนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยไม่เว้นนะคะแม้แต่แมลงวันบางสายพันธุ์ก็สามารถจะรับประทานได้นะคะขณะเดียวกันแมลงที่มนุษย์สามารถรับประทานได้นั้นยังอาจจะเป็นแหล่งสร้างรายได้มหาศาลให้กับผู้คนในหลายภูมิภาคทั่วโลกนะคะตัวอย่างอย่างเช่นในทวีปแอฟริกานะคะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถจะนำตั๊กแตนนะคะบรรจุขวดน้ำเนี่ยปกติเนี่ยมาขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อแมลงในพื้นที่ในราคาสูงถึง20 ดอลลาร์สหรัฐประมาณเกือบ600 บาทต่อจำนวนตั๊กแตน4ขวดด้วยกันนะคะเช่นเดียวกับไข่มดแดงบ้านเราที่กลายเป็นอาหารรสเลิศที่มีราคาสูงแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเช่นประเทศไทยของเรานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขารณรงค์หรือว่าอยากจะให้มารับประทานแมลงแต่นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะแมลงบ้านเราเนี่ยมันก็มีหลายชนิดเนี่ย
ใช่ แล้วก็จะเลือกกินแมลงอย่างไรจึงจะปลอดภัยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังนะคะถ้าว่าใครที่จะเลือกกินแมลงชนิดใดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อสุขภาพของเรานั้น
ค่ะ
เราก็ควรจะคำนึงถึงการเลือกกินแมลงตามหลักสุขลักษณะของอาหารด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่เกิดโรคอาหารเป็นพิษเราจะต้องพิจารณาข้อที่สำคัญก็คือ 1. ควรจะเป็นแมลงที่เรารู้จัก
ค่ะใช่
นะคะถ้าหากว่าไม่รู้จักไม่ควรจะนำมารับประทานนะคะและเป็นแมลงที่มีคนนำมากินได้และก็ควรจะเลือกชนิดที่อาศัยอยู่กับต้นไม้อยู่ในป่าละเมาะหรือว่าในสวนตามธรรมชาติหรือสภาพแวดล้อมในธรรมชาติที่ไม่มีการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะคะบางทีไปเก็บเอาตามไร่อ้อยหรือว่าไร่ข้าวโพดอย่างนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะคุณดวงเดือน
ค่ะ หรือแม้กระทั่งบางทีสมมติว่ามีการระบาดของ แมลงหรืออย่างเช่นตั๊กแตนเนี่ยแล้วบางทีเขาฉีดยาฆ่าแมลงทำให้
ใช่บางคนไปเก็บมา อันนี้น่ากลัวมาก
ร่วงลงมาตายอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เรารับประทานก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ใช่ อันนี้ต้องพิจารณานะคะข้อที่2ค่ะควรจะเป็นแมลงที่จับมาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องเป็นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาปรุงเป็นอาหารทันทีและ3ควรจะหลีกเลี่ยงแมลงที่เป็นศัตรูภายในบ้านที่เป็นพาหะของโรคต่างๆอย่างเช่นแมลงวันบ้านแมลงสาบเพราะว่าอาจจะเป็นพาหะนำเชื้อโรคแบคทีเรียหรือว่าโปรโตซัวหรือแม้กระทั่งหนอนพยาธิมาสู่เราได้นะคะ
อืม ค่ะ
และข้อที่4ควรจะหลีกเลี่ยงแมลงที่มีสีสันสดใสซึ่งอาจจะมีพิษมากกว่าชนิดที่ไม่มีสีหรือว่าซีดๆนะคะเหมือนกับเห็ดเลยนะคะ
ค่ะ
เห็ดถ้าว่ามีสีสวยๆก็ควรจะระวังไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นพิษแมลงก็เช่นกันค่ะก็ควรจะหลีกเลี่ยงสีสันที่อาจจะไม่มีสีหรือว่าซีดๆนะคะและข้อที่5ค่ะควรจะปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทานเสมอนะคะและอาจจะใช้วิธีการคั่วทอดหรือว่าย่างต้มผัดหรือว่านึ่งก็ได้เพราะว่าแมลงบางชนิดอาจจะนำมาตำน้ำพริกผสมในเครื่องแกงแล้วก็ทำเป็นห่อหมกนะคะและข้อสุดท้ายค่ะในการเลือกแมลงให้ปลอดภัยคุณฟังจะต้องดูว่าปีกขนขาหรือว่าหนามแข็งๆของแมลงนั้นก็ควรจะเด็ดออกก่อนที่จะนำไปรับประทานนะคะเพราะว่าอาจจะมีพิษแล้วก็เกิดอาการคันได้นะคะเราจะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของแมลงนะคะแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างแมลงที่คนนิยมนำมากินเป็นอาหารนะคะจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ
รอบรู้วิทย์คณิตกับพลังคิดจากสสวท หวัดดีครับลุงวิทย์ หอมจังกลิ่นอะไรครับเนี่ย
แกงคั่วหอยขมนะต้นคิดใกล้สุกแล้วล่ะเดี๋ยวทานข้าวเช้ากับลุงนะไม่เผ็ดมากหรอก ข้าวสวยก็สุกใหม่ๆเดี๋ยวแกงสุกได้ที่แล้วตักไปฝากแม่เขาด้วยล่ะนะ
ครับแหมหน้าตาน่ากินน่ากินเดือดขนาดนี้คงจะสุกแล้วนะครับลุง
เดี๋ยวรออีกสักครู่ หอยขมเนี่ยนะถ้าไม่ทำให้สุกดีๆแล้วก็อันตรายนะต้นคิด
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าหอยขมเนี่ยสามารถพบได้ตามแหล่งน้ำทั่วไปที่ไม่ไหลแรงนักและเป็นน้ำนิ่งเช่นคูคลองหนองบึงประกอบกับหอยขมกินอาหารพวกสาหร่ายใบไม้ใบหญ้าผุๆในน้ำรวมทั้งซากอินทรีย์ที่เน่าเปื่อยและผงตะกอนที่จมอยู่ตามผิวดินซึ่งหอยขมมีโอกาสที่จะมีตัวอ่อนของพยาธิได้เมื่อคนเรานำหอยขมที่มีพยาธิมารับประทานเนี่ยพยาธิอาจเข้าสู่คนแล้วสามารถเจริญเติบโตในคนได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับประทานก็ควรจะปรุงให้หอยขมเนี่ยสุกเต็มที่ก่อน
แล้วถ้าพยาธิจากหอยขมเข้าสู่ร่างกายจะมีอาการยังไงล่ะครับ
อ้าวก็ถ้าใครที่ทานหอยขมสุกๆดิบๆพยาธิที่อยู่ในหอยขมเนี่ยก็จะชอนไชเข้าสู่ทางเดินอาหารขณะที่พยาธิตัวแก่เจริญเติบโตอยู่ในลำไส้เล็กจะทำให้เกิดการอักเสบและเกิดแผลเล็กๆขึ้นนอกจากนั้นของเสียที่เกิดจากพยาธิเมื่อถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดพิษและภูมิแพ้ได้ถ้ามีตัวพยาธิมากๆอาจทำให้เกิดลำไส้อุดตันได้นะอาการอาจมีระดับน้อยๆไปจนถึงรุนแรงถึงชีวิตได้
โห มิน่าล่ะลุงวิทย์ถึงได้แกงหอยขมนานนานแล้วแกงคั่วหอยขมนี่ทำยากไหมครับ
โอ้ยไม่ยากหรอกแต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะพอได้หอยขมมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องแช่น้ำสักคืนหนึ่งเพื่อให้หอยขมมันคายดินออกมาจากนั้นก็ตัดก้นหอยออกเพื่อสะดวกเวลารับประทานแล้วก็ใช้ความร้อนในระดับที่ทำให้หอยขมสุกเท่านี้เราก็กินแกงคั่วหอยขมได้อย่างปลอดภัยแล้วละ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้หอยขมของเราก็คงจะสุกกินได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ได้แล้วล่ะอ่ะเอาละขอชามให้ลุงใบหนึ่งสิต้นคิด
ได้เลยครับแหมท้องร้องพอดีเลย
<laughs> รู้สึกพยาธิในท้องต้นคิดนี่มันจะรู้เวลานะขยันร้องซะจริง
พยาธิมันร้องว่าลุงวิทย์ครับขอข้าวพูนๆจานนะครับ
เอาเข้าไปนั่น
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
กลับเข้าสู่รายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณสุภาพรกับดิฉันดวงเดือนเนี่ยนำเสนอเรื่องของแมลงกินได้เมื่อสักครู่คุณสุภาพรก็ได้บอกไปแล้วว่าแมลงในบ้านเราเนี่ยก็มีหลายๆแมลงที่รับประทานได้แต่ยังไม่ได้บอกว่ามีชนิดไหนบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางพื้นที่ก็จะทานกันเป็นตัวๆบางที่ก็จะเป็นตัวอ่อนเลยนะคะเป็นตัวหนอนเลย
ค่ะหลายๆชนิดในบ้านเราที่รับประทานเป็นอาหารกันเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมาบอกกันค่ะอย่างแรกนะคะจะเป็นตั๊กแตนปาตังก้านะคะอันนี้ก็เป็นแมลงที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ
เห็นมีขายตามรถเข็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันที่สองคือแมลงกระชอนค่ะหรือบางท้องถิ่นอาจจะเรียกว่าแมลงจรก็ได้นะคะ
จะอยู่ในน้ำในทราย
ค่ะ จิ้งหรีดค่ะจะมีหลายชื่อมีกี้ดีดกีนากีโหลนนะคะอันนี้ถ้าใครรู้จักนะคะก็คงจะคุ้นเคยดีมีจิ้งโกร่งนะคะภาษาท้องถิ่นก็จะเป็นจีโปนจิ้งหรีดโกงจิ้งหรีดหัวโตหรือจิ้งโก่งนะคะคุณสุภพรเคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นด้วย
แล้วก็ยังมีหนอนเยื่อไผ่นะคะดักแด้ไหมจักจั่นนะคะหรือว่าจักจั่นเรไรก็มีเหมือนกันแล้วก็ยังมีมดแดงนะคะซึ่งในมดแดงนี่ก็จะมีไข่มดแดงหรือแม่เป้งแม่เป้งนี่จะเป็นมดตัวเต็มวัยที่มีขนาดใหญ่กว่ามดแดงทั่วไปนะคะเป็นคำที่เขาใช้เรียกรวมทั้งตัวเมียหรือว่าราชินีมดหรือมดนางที่มีสีเขียวนะคะแล้วก็ตัวผู้ที่มีสีแดงนะคะอันนี้ก็เรียกว่าแม่เป้งเหมือนกันยังมีแมลงเม่าค่ะแล้วก็แมลงดานาที่เราทำน้ำพริกกันเนี่ยนะคะอันนี้ก็รับประทานได้
มีกลิ่นฉุนเลยนะคะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังมีแมลงเนียงแมลงตับเต่าหรือด้วงดิ่งนะคะและอีกชนิดคือแมลงกุดจี่นะคะหรือว่าด้วงขี้ควายนะคะอันนี้นะคะ
<laughs> ทานได้ด้วยนะ
ค่ะฟังชื่อไม่น่ารับประทานแต่ว่าทานได้ค่ะ
ค่ะสำหรับแมลงที่ไม่ควรจะบริโภคนะคะซึ่งคุณผู้ฟังเองก็ควรจะเลือกแมลงจากที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยตามท้องถิ่นนะคะบางคนที่อาจจะไม่เคยรับประทานก็ไม่ควรจะนำมารับประทานเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแมลงที่ไม่ควรรับประทานนะคะที่แนะนำก็คือด้วงน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะเพราะว่าด้วงน้ำมันนี้ถือว่าเป็นแมลงปีกแข็งนะคะที่มีลำตัวค่อนข้างยาวประมาณ 3-5 เซนติเมตรแล้วก็ลำตัวนั้นจะมีสีดำมีแถบเหลืองบนปีก3แถบพาดขวางลำตัวนะคะเมื่อถูกรบกวนก็จะขับสารพิษที่เรียกว่าแคนทาริดินออกมาทันทีซึ่งสารนี้นะคะก็จะมีพิษมีฤทธิ์ทำให้ระบบการทำงานของไตและอวัยวะสืบพันธุ์ทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารผู้ป่วยจะมีอาการเซื่องซึมปวดท้องอย่างรุนแรงอาเจียนปัสสาวะเป็นเลือดช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะซึ่งด้วงน้ำมันนี้นะคะจะอาศัยอยู่ตามต้นแคที่ชาวบ้านใช้ดอกมาทำแกงส้มนี่แหละค่ะและด้วงน้ำมันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับแมงมาลีนะคะซึ่งเป็นด้วงที่กินได้และแมงมาลีนี้จะมีลำตัวเป็นสีดำปีกคู่หน้า2ปีกเป็นสีดำมีแถบเหลืองแถบขั้นกลางแล้วก็จะมีหนวดยาวแล้วก็ใหญ่กว่าหนวดของด้วงน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตให้ดีนะคะสำหรับอันตรายของด้วงน้ำมันนะคะเมื่อปี
ค่ะ
2538 ค่ะก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่กินแมลงแล้วก็เสียชีวิตที่จังหวัดพัทลุงนะคะโดยเชื่อว่าเป็นยารักษาโรคแล้วก็บำรุงกำลังและในปี 2532 ก็มีรายงานการเสียชีวิตและก็ป่วยหนักที่จังหวัดลำปางและจังหวัดมหาสารคามเนื่องจากว่าเขานั้นกินแมลงด้วงน้ำมัน ซึ่งทางกองพิษวิทยาและกองกีฏวิทยาก็ได้ร่วมกันตรวจวิเคราะห์แมลงและก็สารพิษเขาพบสารแคนทาริดินในปริมาณ 6 มิลลิกรัมต่อแมลง 1 ตัวนะคะซึ่งเจ้าสารนี้ถ้าหากว่าเราได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้เกิดอาการเป็นพิษได้และถ้าได้รับในปริมาณ 10 มิลลิกรัมก็จะทำให้เสียชีวิตได้และอาการพิษของสารนี้ถ้าหากว่าสัมผัสถูกผิวก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองเป็นตุ้มน้ำพองถ้าหากว่ารับประทานเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะและในปี 2539 ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครก็ได้มีรายงานนะคะว่ามีผู้ที่รับประทานแมลงที่เกิดพิษและก็เสียชีวิตนะคะตรวจสอบก็พบว่าเป็นด้วงน้ำมันค่ะในปี 2540 ก็เช่นกันนะคะมีข่าวคนที่กินแมลงแล้วก็เสียชีวิตที่จังหวัดมุกดาหารนะคะเพราะฉะนั้นอันตรายของด้วงน้ำมันนั้นก็ถือว่าเราก็ได้รับผลนะคะเพราะว่ามีคนที่กินเข้าไปแล้วแล้วก็เสียชีวิตกันนะคะสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะในการที่จะช่วยผู้ป่วยที่ได้รับอันตรายจากการได้รับสารพิษของด้วงน้ำมันนั่นก็คือถ้าว่าผู้ป่วยที่รับประทานเข้าไปนะคะก็ควรจะให้ผู้ป่วยนั้นรับประทานผงถ่านแล้วก็ควรจะรีบนำส่งแพทย์ทันทีโดยถ้าหากว่าผู้ป่วยหมดสติก็ควรจะพาไปพบแพทย์ทันทีนะคะและการป้องกันอันตรายจากการรับประทานทางที่ดีที่สุดก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานแมลงที่คุณไม่รู้จักหรือว่าไม่ทราบชนิดหรือว่าถ้าหากว่าสงสัยเป็นด้วงน้ำมันก็ไม่ควรจะนำมารับประทานค่ะ
ค่ะทางที่ดีนะคะควรจะรับประทานแมลงที่รู้จักหรือว่าสามารถจะรับประทานได้อย่าไปรับประทานแมลงชนิดที่แปลกๆนะคะ
ถึงแม้ว่าแมลงนั้นจะเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันแล้วก็แร่ธาตุแต่การเลือกกินแมลงก็ควรจะเลือกกินแมลงที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของเราจะดีกว่านะคะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์วันนี้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะทั้งคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลและดิฉันดวงเดือนเรืองจุติโพพานลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระน่ารู้ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ใหม่ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ในครั้งต่อไป สนใจข้อมูลที่นำเสนอในรายการติดต่อได้ที่สสวท Call Center 02 335 5222